ภาวะขาดน้ำก็คือการเสียสมดุลของน้ำในร่างกาย อาจจะเกิดได้จากว่า น้ำที่เข้าคือเราดื่มเข้าไปนะคะ หรือว่าการได้น้ำจากทางอื่น เช่น การให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดดำต่างๆเนี่ยให้ไม่พอกับน้ำที่โดนขับออกจากร่างกาย อาจจะมีการขับที่เยอะขึ้น เช่นการใช้ยาบางอย่าง การใช้ยาประเภทยาขับปัสสาวะเป็นต้นนะคะ หรือการเสียเหงื่อต่างๆ เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาในร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงไป ความไวของร่างกายต่อการตอบสนองภาวะขาดน้ำเนี่ยจะช้าลง กว่าที่เราจะทราบว่าผู้สูงวัยแต่ละรายที่อายุมากๆแล้วเกิดภาวะขาดน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะมาด้วยลักษณะอาการอื่น เช่นซึม อ่อนเพลีย ไม่มีแรง หรือว่าเกิดผลเสียจากการที่ระบบเกลือแร่ต่างๆในร่างกายผิดปกติไปจากภาวะขาดน้ำ หรือผู้สูงวัยหลายรายมีภาวะซึมลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ยอมลุกจากที่นอนนะคะ นอนหลับมาก อย่างนี้ก็ต้องนึกถึงภาวะขาดน้ำร่วมด้วยเช่นกันค่ะ ภาวะขาดน้ำมีอันตรายในวัยผู้ใหญ่อยู่แล้ว แต่จะยิ่งมีอันตรายมากขึ้นเมื่อผู้ป่วยเป็นผู้สูงอายุ การรักษาก็จะยากขึ้นค่ะ ภาวะขาดน้ำหลักๆที่เรากังวลในผู้สูงวัยเนี่ยก็คือการที่น้ำไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่พอค่ะ ก่อให้เกิดเลือดไปเลี้ยงไม่พอ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้อวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะที่ต้องการ เลือดหรือน้ำไปเลี้ยงเยอะ เช่นสมอง เช่นระบบไตค่ะ หลายครั้งเราพบว่าผู้ป่วยสูงอายุมาด้วยการซึมลง แล้วตรวจพบภาวะไตวายเฉียบพลัน ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะเกิดจากการขาดน้ำได้ค่ะ วิธีง่ายๆเลยเนี่ย เราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะ ว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง แต่โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีข้อห้าม เช่น เราไม่ได้มีภาวะน้ำท่วมปอด เราไม่ได้มีไตวายที่ขับปัสสาวะไม่ได้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ววิธีคิดง่ายๆเนี่ยค่ะ ผู้สูงอายุ 1 คนเนี่ย โดยมากก็จะต้องดื่มน้ำประมาณวันละ 1 ลิตรครึ่งต่อวันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะให้ผู้สูงอายุตั้งน้ำในปริมาณที่เขาควรจะต้องดื่มตลอด 24 ชั่วโมงไว้ แล้วเวลาเดินผ่านขวดน้ำเนี่ยก็ให้จิบน้ำบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะป้องกันการขาดน้ำได้ง่ายค่ะ การรักษาเนี่ยคงขึ้นกับระดับความรุนแรง และสาเหตุของการขาดน้ำในผู้ป่วยที่มีอาการมาก หรือมีภาวะขาดน้ำรุนแรง เช่น ซึม ความดันโลหิตต่ำค่ะ ของพวกนี้อาจจะต้องรับรักษาในโรงพยาบาล รวมไปถึงการให้สารน้ำและเกลือแร่ทางหลอดเลือดดำร่วมด้วย การรักษาจึงขึ้นกับอาการ และความรุนแรงของภาวะขาดน้ำที่ผู้สูงอายุมีค่ะ